สวัสดีค่ะ พี่น้องตอนนี้ฝรั่งกำลังทำฝ้านะจ๊ะ นี่จ้าพี่น้อง ข้างฝาตีฝ้าแล้วนะจ๊ะ ข้างบนก็ตีฝ้าแล้วนะจ๊ะ นี่ ผลงานวันนี้นะคะ นี่จ้า ผลงานวันวันนี้จ้า มาพบกันอีกแล้วนางสวีเดน Chanel นี่จ้าฝรั่ง ฝรั่งทำงานคนเดียวนะคะ เหนื่อย มาเจอกันอีกแล้ว ฝรั่งสร้างบ้านพี่น้องจ๋า ฝรั่งก่อสร้าง ฝรั่งสร้างบ้านจ้า Jag tänker jättelång va? ใช่ไหม
Ja,
ภาษาป่ะล่ะ
det tror jag.
อืม
Vi får se.
เราตีไม้อัดเสร็จแล้วเราก็มาตีฝ้าต่อนะจ๊ะ โช
Det blir bra. Det blir bra. Oj.
Det här kan inget bra.
Slut.
Så.
Så.
Så. Sen då. Kort.
Fixa en เหรอ
Här kan vi spara.
จากพี่น้องไม้อัดกับฝ้า ตีไม้อัดแล้วก็มาตีฝ้าทับอีกรอบนึงนะจ๊ะ ดีใจว่าฝรั่งจะได้สตูลละฮุสเซนบูแล้ว
Mm.
พี่น้องมาชมกันอีกรอบนึงนะจ๊ะ นี่จ้า ตียิบจ้า ไม้อัดเสร็จก็ตีฝ้าต่อนะจ๊ะ นี่จ้าผลงาน ผลงานวันนี้นะจ๊ะ เหลืออีกฟากหนึ่ง
Mm. Och det räcker för idag.
อืม เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อกับข้าวแล้วนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ฟากนี้ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ ยังไม่ได้ตีฝ้านะจ๊ะ
Mm.
หืม
Mm.
บรอ
Ja,
หืม
då kan handla lite.
ฝรั่งทำคนเดียวจนผมขาวหมดแล้วนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องมาถ่ายให้ดูคลิปนี้ก็ขอลาอำลาพาจากก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเคจ้า
Hej, hej.
เฮ้เฮ้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ